สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Penthouse เช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมมีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นในโครงการบ้านบุรีรมย์รามอินทราซาฟารีเวิลด์มานำเสนอค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ถนนเลียบคลองสอง 23 นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะอ้อมทำการปูกระเบื้องโรงรถให้ แล้วก็โซนนั่งเล่นข้างหน้าก็คือปูยาวไปจนสุดนี้เลยนะคะ พร้อมกับทำหลังคาโรงรถให้เป็นโครงเหล็กกับหลังคากระเบื้องลอนคู่ค่ะ เพื่อให้เวลาฝนตกเนี่ยเสียงฝนจะไม่ได้กระทบหลังคาจนทำให้เกิดความรำคาญนะคะ ด้านข้างนี้อ้อมก็ปูเต็มไปเช่นเดียวกันค่ะ มาจนสุดด้านหลังบ้านเลยก็คือเราสามารถทะลุเข้าครัวด้านหลังบ้านได้เลยนะคะ นี่เลยแล้วก็อ้อมทำโซนไว้สำหรับตรงนี้ เป็นที่วางปั๊มน้ำนะคะ เพราะว่ามีปลั๊กไฟตรงนี้ให้แล้วก็ทำหลังคายื่นออกมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถจอดรถได้อยู่แล้ว1คันนะคะ ถ้าใครมีรถ2คันเนี่ยเราอาจจะปรับปรุงต่อเติมเข้ามาตรงโซนนี้ก็ได้ ถ้าไม่ได้อยากได้โซนนั่งเล่นนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะจอดรถได้อีก1คันค่ะ ส่วนด้านข้างนี้ อ้อมแบ่งที่ว่างไว้ให้สำหรับทำสวนนะคะ แต่ว่าโรยกรวดไว้ให้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ตรงนี้สามารถปลูกได้เลยนะคะ ก็คือแค่เอาหินกรวดออกไปค่ะ ต้นไม้ใหญ่อันเดิมก็ยังคงไว้ก็คือเป็นต้นนี้แล้วก็ต้นด้านหน้านี้อีกต้นหนึ่งค่ะ เข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะ ประตูของเดิมเขาเป็นประตูไม้แล้วมันก็พังไปแล้วอ้อมก็เลยเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมกระจกให้ แล้วก็เหล็กดัดก็คือยังคงเดิมไว้ให้นะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่ค่ะ ห้องโถงด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทำการเปลี่ยนฝ้าฉาบเรียบให้ใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนโคมไฟให้ใหม่หมดเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะทะลุมาที่ครัวด้านหลังได้เลยตรงโซนนี้นะคะ นี้เป็นครัวตัวยาวต่อไปเลยนะ เป็นส่วนต่อเติมที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวปูน พร้อมกับแถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันให้เช่นเคยค่ะ ครัวนี้นะสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งเลย ก็คือฝั่งนู้นที่เป็นสวนนะคะทำเป็นกระจกอลูมิเนียมให้เพื่อให้ตอนกลางวันเนี่ยแสงเข้ามาในครัวได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือทำให้ห้องครัวรู้สึกสว่างแล้วก็ไม่อึดอัดค่ะ พร้อมกับทำช่องแสงด้านบนไว้ให้ด้วย2อันนะคะ เพื่อให้แสงเข้ามาได้พอสมทำกระจกอลูมิเนียมด้านนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อแบบ สามารถออกไปด้านหน้าบ้านได้ แล้วก็ให้แสงตอนกลางวันเนี่ยเข้ามาในครัวได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปด้านบนกันนะคะ ก็มาดูห้องน้ำด้านล่างแล้วก็ห้องข้างๆก่อน ห้องน้ำนี้นะคะก็ให้ความรู้สึกมันกว้างมากนะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะรู้สึก สบายเลยห้องไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะ ปูกระเบื้องพื้นกับผนังให้ใหม่ แล้วก็ผนังเนี่ยอ้อมปูไปจนสุดฝ้าเลยนะคะ สุขภัณฑ์อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นกันค่ะ และก็อีกอันนึงคือด้านข้างก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งของเดิมเนี่ยประตูเราทะลุออกไปด้านครัวได้นะคะ แต่ว่าอ้อมปิดไว้เลยดีกว่าเพื่อที่จะทำตรงนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตู้โชว์ตรงนี้ แถมไว้ให้แล้วด้วยค่ะ ซึ่งถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่แล้วไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นไปห้องด้านบนนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นห้องของท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปดูด้านบนกันเลย ด้านบนนะคะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็มี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ เรามาดูห้องด้านในกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นห้องไซส์กลางนะคะ ก็จะ สามารถ วางเตียง จริงๆ 6 ฟุตก็น่าจะพอ แต่ว่าถ้าจะให้พอดีเนี่ยวางประมาณ 5 ฟุตก็น่าจะดีกว่าค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่ 2 ก็เป็นไซส์ขนาดเดียวกันเลยนะคะ วางเป็นโซนที่อยู่หน้าบ้านค่ะ ถัดมานะคะ เป็น ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านบนก็เปลี่ยนกระเบื้องพื้นผนังให้ใหม่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้จนสุดฝ้าเลยค่ะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะ แล้วก็อันนี้มีโซนแห้งโซนเปียกแบ่งกั้นด้วยผนังตรงนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ สุดท้ายไปดูห้อง master นะคะ ซึ่งห้องน้ำนี้เราสามารถเปิดจากห้อง master ได้เช่นเดียวกัน นี่นะคะก็เป็นห้องนอน master นะคะ คือห้องใหญ่เลยเนาะ พร้อมกับมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้แล้วเรียบร้อย นี่เลยค่ะ พร้อมกับ ตู้เบเกอร์สายไฟเนี่ยเราก็ทำการปรับปรุงให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใคร ดูแล้วสนใจบ้านหลังนี้ก็อยากมาเยี่ยมชมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมมาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ